ถาม อดีตชาติมีจริงๆหรือเปล่าครับอาจารย์ ตอบ เมื่อวานมีไหม อาทิตย์ที่แล้วมีหรือเปล่า เดือนก่อนมีไหม ปีที่แล้วมีหรือเปล่า เอาแค่นี้ก่อนนะ ถ้าตอบว่ามี ก็นั่นแหละ มันมีคนที่จำได้ มันมีคนที่จำไม่ได้ อย่างผมถามคุณตอนนี้ว่า อาทิตย์ที่แล้ว ตอนใกล้ๆเที่ยง ได้กินขนมขบเคี้ยวอะไรไหมในวันพุธ คุณจะจำไม่ได้ใช่ไหม การจำอดีตชาติก็ไม่ได้ง่ายไง แบบเดียวกันนั่นแหละกับเราจำเรื่องราวแม้ในชาติปัจจุบัน ในเรื่องต่างๆไม่ได้ แต่คนความจำดีมีนะทีนี้นะ คนความจำดีมีเขาจำของเขาได้ ก็ไม่ควรไปปฏิเสธว่ามันไม่มีนะ อดีตชาติเนี่ยเป็นเรื่องที่ฝรั่งก็ให้การยอมรับนะ มีศาสตร์ที่ให้การยอมรับเรื่องพวกนี้อยู่ แล้วก็ ในพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลย นะพระพุทธเจ้าเนี่ยวันก่อนจะบรรลุธรรมเนี่ย ท่านก็ใช้บุพเพนิวาสานุสติญาณยังกลับไปดูเรื่องราวในอดีตของตัวเอง ทีนี้ถามว่าอยากจะรู้อย่างไรดีที่สุด ใช้ศาสตร์ที่เรียกว่า บุพเพนิวาสานุสติญาณการรู้นั้นจะแน่นที่สุด คือเข้าฌานสี่และยังไปดูอดีตของตัวเองนะครับ นั่นแหละมันจะรู้ได้ อันนั้นเจ๋งสุด รองลงมายังไง โหราศาสตร์ไง รองลงมาอีกยังไงบ้างก็มีหลายวิธีนะครับ มีสิ่งที่เรียกว่า Past Life Regression Therapy Hypnotherapy คือการสะกดจิตย้อนอดีตชาติบำบัด ส่วนจะย้อนไปเจอของจริงหรือว่าเป็นเพียงแค่ความคิดที่สร้างเรื่องราวขึ้นมา อันนี้ก็ต้องบอกว่าต้องตามพิสูจน์กันนะครับ ต้องตามพิสูจน์กันว่ามันเป็นไปได้ไหม นะ ตอบแค่นี้ก่อนละกันสำหรับเรื่องนี้